รอมฎอน เดือนอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ถือเป็นเดือนแห่งการอุทิศร่างกายและจิตวิญญาณให้แก่พระผู้เป็นเจ้า และยังเป็นหนึ่งในธรรมเนียมมุสลิมไม่กี่ประการ ที่ประชาชนต่างศาสนารู้จักเป็นอย่างดีในเทศกาลถือศีลอด ซึ่งชาวมุสลิมทุกคนจะไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มใดๆ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น จนถึงพระอาทิตย์ตกดิน เพื่อเป็นการฝึกความอดทนให้เห็นใจผู้ที่ยากจนและขาดโอกาสในสังคม
เดือนนี้เป็นเดือนที่สิริมงคลนะฮะเป็นเดือนที่ประเสริฐยิ่ง คือว่าบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหมดเนี่ยเขาจะมาขอพร ให้พวกประชากรมุสลิมทั้งหลายที่นี่เนี่ยให้มีโศกบาปต่างๆเขาจะอภัยโทษให้ แล้วก็ให้ทำอามัลอิบาดัตให้มากๆจนกว่าสิ้นเดือนนี้
และเพื่อเป็นการส่งเสริมการประกอบศาสนกิจของพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ ให้แก่ผู้ถือศีลอดได้ประกอบศาสนกิจได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตามหลักศาสนาอิสลามที่กำหนดไว้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ร่วมให้การสนับสนุนการประกอบศาสนกิจในกิจกรรม รอมฎอนสัมพันธ์ โดยการมอบอินทผลัมและสิ่งของจำเป็น เพื่อให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมได้ประกอบศาสนกิจอย่างเต็มที่ มุ่งประกอบคุณงามความดี และให้อภัยแก่กันตามความมุ่งมั่นตั้งใจในการกระทำความดีในเดือนอันประเสริฐนี้ โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีประชากรนับถือศาสนาอิสลามมาก โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยาแห่งนี้ ที่มีการอยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรม ถ้อยทีถ้อยอาศัย ซึ่งประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลาม เป็นส่วนสำคัญในการร่วมพัฒนาสังคมของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โดยพื้นที่ภูมิเรียงเนี่ยมีพหุวัฒนธรรมที่เก่าแก่และก็ยาวนานนะครับ โดยหลักๆของที่นี่นะครับมีมุสลิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับ เราก็มีการทำมาค้าขายมีอาชีพประมงนะครับแล้วก็มีอาชีพทอผ้าไหมทั้งหมดของภูมิเรียงพื้นที่ภูมิเรียงนะครับเราจะมีทั้งหมดหกวัด แล้วก็หกมัสยิดนะครับ ก็มีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันมีความรักสามัคคีกันนะครับ โดยเดือนนี้ ที่มาวันนี้ก็คือเป็นเดือนของรอมฎอนนะครับ เดือนรอมฎอนก็คือเป็นเดือนแห่งการทำความดีของพี่น้อง ชาวมุสลิมนะครับทั่วโลก ในส่วนของอบจ.ก็มีโครงการดีๆที่มาสนับสนุนกับพี่น้องของ พี่น้องของชาวมุสลิมนะครับ คือมีรอมฎอนสัมพันธ์นะครับรอมฎอนสัมพันธ์รอมฎอนคือเดือนแห่งการถือศีล สัมพันธ์ก็คือความรักความสามัคคีกัน อบจ.ก็จะสนับสนุนในเรื่องของการทำกิจกรรมการส่งเสริมความดีนะครับให้พี่น้องปฏิบัติศาสนกิจอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนโครงการเข้ามาช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมในการอบรมจริยธรรมนะครับ ในพื้นที่ทั้งจังหวัดนะครับ ที่มีพี่น้องมุสลิมก็คือหลักๆก็คือมี พี่น้องกาญจนดิษฐ์นะครับพี่น้องของอำเภอชยาและพี่น้องที่ตำบลท่าชนะอำเภอท่าชนะนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะอิสลาม พุทธก็เหมือนกันส่งเสริมให้คนสุราษฎร์เนี่ย มีพหุวัฒนธรรมเดิมๆแล้วก็เอาวิถีชีวิตมาใช้ แล้วก็เอาหลักคำสอนของศาสนาแต่ละศาสนา มาใช้เพื่อปฏิบัตินะครับอย่างถูกต้องนะครับ
การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนี้เอง เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยพัฒนาและยกระดับจิตใจคนในสังคม ด้วยความสันติสุขอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัด ร็อบบิศ็อลลิอะลัยฮิวะซัลลิม